มาเดี๋ยวลองแย้มบัตรแดง อ่า คิซารุดูครับ พันสี่โหโคตรแพง ได้ไหม
よっしゃ、行くぞ。
กล่องแดง แดง เฮ้ย ทำไมทำไมธงดำ
燃えてきた。
ทำไมธงดำอ่ะ
よし。
ข้ามแม่ง โอ้โห อ๋อ โอ้ ได้บัตรอันนี้มาใบหนึ่งครับ บัตรอันนี้เอาไว้ทำอะไรอ่ะอ๋อ หกใบ แลกการันตีได้ตัวหนึ่ง แม่งเอ้ย มาเดี๋ยวลองแย้มอีกสองใบครับเพื่อนๆ จะได้ไหม โอ้ย ขมับนี้แบบเต้นตุบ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 เลย โอ้ผูท้องเหอะธงท้องโอ้ธงแดงเฮียไม่ต้องลุ้นอ่ะแบบเนี้ย โบอาแฮนค็อก โอ้ ลูฟี่จับหมวก ธงท้อง ท้อง หุ้ยธงทองธงทอง เดี๋ยว ขอผู้ทองขอผู้ทอง สามสอง จี อาร์ ขอผู้ทอง ขอผู้ทองนะเฮ้ยผู้ทอง โอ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 มีลูฟี่มีลูฟี่แบบฮาคิแน่ มีลูฟี่ฮาคิแน่ โอ้ยมีว่ะมีลุ้นว่ะผมตอนนี้ผมยืนจากยืนขึ้นจากเก้าอี้เลยนะ กูว่ามีแบบสเน็กแมนปักธงอ่ะ กูว่ามีฮาคิอ่ะ เฮ้ย โอ้อาภู อาภูกูบูตันแล้วเว้ย ลุ้นว่ะ ขอเหอะ ขอเหอะหมดเยอะแล้ว โหยใจเต้นตึกตักตึกตักอยากจะกดข้ามไม่ให้มันจบจบไป โอ
手も足も出せねえぞ。
้ อีเหี้ยมึงจะพูทองทำไมวะ โอ้ โอ
手も足も出せねえぞ。
้ แม่ง แจ็ค โอ้ มึงพูทองทำไมวะ ห่าเอ้ยกูก็ลุ้น แม่ง ลองแย้มปกติดูครับเผื่อได้ ไปกดข้ามให้มันจบๆไป ต้องลุ้นเยอะ เออชิ้นนี้เกลือหนักเลย โอ้โห แม่งเอ้ย มันจะพูทองทำไมวะ โอ้ยหัวร้อนว่ะเพื่อนๆ มาลองอีกสองใบ โอ้ แม่ง ลูฟี่จับหมวก โอ้ อีเหี้ย เบอร์ อุ้ย จีซัสเบอร์เจส โอ้โห ร่างเก่าอีก แม่ง กูจะหลุด อุ้ย อุ้ย ซันจิ โซโล เอ้ย จินเบ ภูทอง ภูทอง ธงทอง ภูทองไหม โดดขึ้นไปปุ๊บ โอ้ ภูขาว กูกดข้ามเลย แบบนี้ โจด แล้วมันโจด แม่ง หาลาก เบิดแล้วกูเบิดแล้ว เบิดแล้ว เออ งอมมาเพื่อนๆ แม่ง สุ่มเหี้ยอะไรก็ไม่ได้ ออกยากออกเย็นชิบหาย แย้มสอง มาไหม แย้มเนี้ย โอ้ ขาวแอ๋เลย เหี้ย โอ้ งอม สรุปโดนการันตีครับเพื่อนๆ โดนการันตีหกใบ ผมมีห้าใบ โอ้โห อยากจะร้อง อยากจะลำว่ะ แม่ง อยากจะร้อง อยากจะลำ ไอ้เหี้ยคีสรุแม่งไม่รักกูเลย ไป เหี้ยโดนการันตี โอ้ โอ้ แม่งไม่ดีใจเลย ถ้ากูดีใจมึงต้องออกสองตัว คลิกแบบรัวๆเลยครับ โอ้โห คิทะลุออกเหี้ยแต่ล่าง แต่ล่างไม่แต่ล่างพลเรือเอกก่อน time skip อ่ะ โอ้โห คิทะลุออกจริงนะ แต่ออกหลัง time skip สุดจัด แม่งโดนการันตี ผมไม่ดีใจเลยนะครับ คุณผู้ชม ไม่เอ้ย เออ ไป ไป โอ้โห เป็นไง ยืนแอค ยืนแอคอาร์ตมาดหมากัน กูแม่งบดดากแล้ว โอ้โห โอ้โห ไม่ไม่ไม่ดีใจเลย
消えてくれるかね。
เออ เออเวลเจ็ดสิบเลยครับคีสรุผม บอนไซอิโน ล่อคีสรุเวลเจ็ดสิบอ่ะคุณผู้ชม ให้ผมทำไงอ่ะ โอ้โห โอ้โห ที่อัพพอไหมเนี่ย โอเคพอ คิสรุคง เดี๋ยวแรกตัวเขาไอ้ไอ้นี่มาก่อน โห ขาดอีกเจ็ดสิบต้องหาเพชรอีกร้อยห้าสิบเอามาเปิด จะได้เอาเศษในตัวนี้ อามาสกิ ใช่ไหมมันชื่อว่าอามาสกิไหม อามาสกิหรืออามาเกดอน นี่ เวลเจ็ดสิบ ขาดไปร้อยเก้าสิบอ่ะเดี๋ยวไปแลกกัน เออ กูต้องดีใจใช่ไหม นี่คือกูต้องดีใจใช่ไหม แปดพัน โอ้โห แม่ง มันเกินไปเด้อเพื่อนๆ โอ้แต่ก็ แต่ก็ยังดีอะเพื่อนสมมติสมัยก่อนนี่คือ สมัยก่อนนี่คือแบบไม่มีการันตีนะ ถ้าใครเล่นสมัยก่อนมาจะรู้ว่าเกม One Piece Bounty Rush ไม่มีการันตีตัว อี เอ็กซ์ นะเพื่อน
消えてくれるかね。
これはとっておきだよ。
มา มาลองดูสักรอบหนึ่ง โอ้ย มันไม่มี มันไม่มีแทบ แทบจะไม่มีตัวไหนฆ่ามัน ฆ่ามันได้นะ ยกเว้นคิซารุฆ่าคิซารุ ซอยลูกปัดยางาซากิ โอ้ย แต่ว่าไม่กลัวนะ เพราะว่าเลือดผมมากกว่า มากกว่า เก้า เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้ยเชี่ย กดพร้อมกันแต่กูโดนคืออะไร โอ้ แล้วไอ้นี่แม่งเลือดเยอะแล้วอ่ะทำไมมันไม่ได้นะ โอ้โห ตาย แม่ง เมื่อกี้น่าจะลองใช้ skill ดูเผื่อ ฆ่าเซราฟิมไอ้นี่ได้ แม่ง โอ้ย หัวร้อนเลย แรง เอส เอส เพื่อนๆ โอ้ยแล้ว skill สองติด cooldown อ่ะยังใช้ไม่ได้โอ้ยสวยโรเจอร์ เดี๋ยวคุ้มกันให้ ซอยลูกปัด ฟาดแตกไปโรเจอร์ไปเอาธงมา ซอยลูกปัดดักโรเจอร์ โห โดนตัดเลือดว่ะ
邪魔しねえでくれ。遅いね。
นิ่งๆเสียงชัปเปอร์น่ารัก ไอโซโลอะ เล่นกับไอโซโลดีกว่า ข้างบนมีเซราฟิม มันจะมา มันจะมาทงเราไหมอะ ว่าไง ซอยลูกปัดค่ายโกดีโรเจอร์ ยำใส่เซราฟิม พุ่งใส่ โอ้ย เป็นหิน เป็นหิน พุ่งหนีดีกว่า โอ้ ผมยังเล่นได้แค่ตานี้ตาที่สองนะเพื่อน ผมยังไม่เก่งนะ ยังจับทิศทางไม่ได้ว่าจังหวะไหนเข้าได้ จังหวะไหนเป็นยังไง โอ้แล้วเรียบร้อยเลยเสียธงไหมเนี่ย สวยสวยสวย ซอยลูกปาด มาเด็มาเด็ใครเอาธงกู ย่ำกับหม่อมแม่งเด้มา พุ่ง พุ่ง โอ้พุ่งตามโอ้ โหพุ่งตามมาฆ่าเลย แต่เสียธงให้เซราฟิมติดเล่นไปหน่อย อ่าเลือดมึงก็เหลือต่ำมึงก็มึงก็โดนนะ ซอยลูกปัดไปเด้ เอื้อ โอ้ยโดนไฮคิ เอื้อโอ้โหโดนโดนสับโอ้โดนทุกอย่าง ย่ำกับหม่อมแม่งไปดิโอ้จะตายจะตายผมจะตาย พุ่งอ้อตาย โดนลากต้นไม้ของเดียวคุกิว โอ้แต่ยังชนะอยู่นะ โอ้ยสวยชนะ ถ้าธงกลางไม่โดนนะนะ โอเครอดแล้วชนะ <laughs> ก็เป็นตัวที่แม่งไม่ต้องใช้อะไรเลยเพื่อนโคตรแรง แม่งโคตรแรง ตัวมันโคตรแรงคิสรุ โอ้ยผมอยู่ที่หนึ่งด้วย สวย โอเคขอบคุณครับ